สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะนี่ก็จะเป็นคันที่2แล้วนะคะ คันที่2ก็จะมี3คิวด้วยกัน น่าจะพอดีนะ ทีมช่างบอกว่าน่าจะพอดีนะคะรถ ที่จะลงนะคะ เนี่ย คนปาดปูนก็ปาดไปนะคะ คนใช้สามเหลี่ยมในการปาดก็ปาดไป คนดึงปูนก็ดึงไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีอุปกรณ์ในการดึงปูนแล้วจอบนะคะไม่ต้องใช้แล้ว นะเพราะว่ามีอุปกรณ์ในการดึงปูนมันก็จะเร็วขึ้นนะมันจะได้เยอะ นะไม่เสียเวลาด้วยผ่อนเวลาได้มากเลย แต่ก่อนเราใช้จอบนะมันก็จะช้า นะบางท่านก็ใช้เหล็กเลยนะคะ โอ้อากาศเย็นสบายมากเลยนะคะตอนนี้ นะแล้วก็พี่รองก็จะมีพื้นที่อยู่ประมาณนี้นะคะ FC เนี่ยพื้นที่ในการปลูกต้นไม้ปลูกสวนเดินข้างบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นแบบยาวเนาะ แบบยาวลึกนะคะแบบยาวลึกข้างหลังก็จะมีเป็นสวนเลยนะเนี่ยค่ะปลูกต้นไม้ต้นอะไรได้หมดเลยนะคะ เรียกว่าบ้านสวนเนาะ โอ้พอเลย7 คิวนะพอแล้วพอดีเลยนะ
เริ่มเบาแล้วนะครับโอ้เริ่มเบาแล้ว
เริ่มหมดแล้ว
นี่ครับเป็นคิวของบ้าน อันนี้รวมตัวบ้านตัวรวมระเบียงตัวบ้าน ห้องน้ำห้องครัวเบ็ดเสร็จเลยข้างหลังแกจะทำเป็นสวน
มีตัวบ้านเป็นระเบียง
แต่มาเล็กๆ ผัก
ห้องครัวห้องน้ำนะคะคำนวณแล้วนะคะ
พี่ลอมเหรอ อ๋อเทพื้นกว้าง6ยาว12
เทพื้นกว้าง6ยาว12
ใช่กว้าง6ยาว12ก็จะเป็นตัวบ้านด้วยห้องน้ำด้วย
อ๋อ อ๋อค่ะ
ห้องน้ำตัวบ้านห้องครัว เป๊ะเลย เพราะว่าเพิ่นเอาไว้สิมาตรฐานก่อน เพราะว่าเพื่อไว้ด้านหลังอยู่ ต้องยกตัวบ้านมาดูก่อนเผื่อได้ขยับอีก สวยงามเลย นะครับพอดีเป๊ะเลยนะครับ7
ต่อไปก็จะ
แต่
ไหนจะต่อ
นะครับ พี่รอมนะครับ
ไฟเสาไฟอีกนะคะเดินสายไฟอีก
ถ้าตัวบ้าน4 เมตรระเบียงหน้า3ก็เป็น7เมตรมันจะเหลือ3นะครับตำแหน่งห้องน้ำน่าจะอยู่ตรงโซนนี้แหละนะครับห้องน้ำพี่รอมนะน่าจะอยู่โซนนี้
อืม
แล้วห้องครัวก็อาจจะอยู่ตรงนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็ตั้งเสาริมนอกนะครับตั้งเสาริมนอกแล้วก็ทำ ขยับออกมาอีกหลังคา นะครับก็อาจจะเทอีกประมาณนิดๆหน่อยๆนะครับที่จะทำเป็นห้องน้ำ
อันนี้ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ
ใช่คือแกอยากได้พื้นที่
อืม
ที่มันกว้างแล้วก็ เวลาเดินมันสะดวกสบายอะไรเงี้ย ถ้าตั้งบ้านก็ห่างแต่นี่ไปฝั่งละเมตร มาหาตัวบ้าน
อืม
แต่ถ้าจะเทขยายออกมาด้านนอกก็เทได้อีก ตอนนี้ก็เทเอาแบบหลักๆคือเทเอาตัวบ้านเป็นหลักก่อน
อันนี้เทเป็นตัวเอาตัวบ้าน
นะครับ
ไม่แอน
เป็นหลัง
กลับไปนี่ก็จะไปเทปูนเลยเดี๋ยวที่บ้าน
ใครของใคร
ยังใช่ไหม
ของใครเหรอ
แอนนะ
ว้าใจแล้วดินยังไม่แน่นเลย
ไม่เป็นไรเทได้
ยังไม่แน่นเหรอ
อัดเลย เอารถบดเลย
อืม
รถอัดแน่นตึ๊กค่ารถกัน
พรุ่งนี้จะถูกรางวัลใหญ่แล้วไงเทไปเลย
พี่เสืออย่าลืมนะพรุ่งนี้พาผมไปกองฉลากด้วยนะ
แอดชัย
จะรถไปขนเงิน
แอดชัย
ฮะ
ถ้าถูก12 ล้านนี่ทำเลย
โอ้12 ล้านลงเข็มทำเลยล่ะครับ
เออ
ถ้าลงเข็มนี่อยู่ยังไงก็อยู่
นั่นแหละถ้าถูก 13ล้านพรุ่งนี้น่ะจะทำเลย
ผมไม่เอา ผมเอาแค่6 ล้านก็พอละลงเข็ม
เอารถบดเลยเอารถบดดินเลย
ผมไม่ต้องไปอัดหรอกครับทำพื้นลอยเลยสวย
อะ
พื้นลอยเลย
โอ้ทำพื้นลอยเลย
ใช่ทำเสาเข็มปุ๊บ ทำคานลอยไปนี่โอ้โห
อืม
จะไม่สูงท่วมเขาเหรอครับสูงไปไหนเลย สูงกว่าบ้านเพื่อนเลยนะ
<laughs> สาธุนะพรุ่งนี้ก็ขอให้ได้เด้อ จ้ะ ขอให้องค์ปู่เมตตาขอให้ถูก นะคะ
คิวพอดีเลยนะครับกว้าง6 ยาว 12 คูณ 7คิวพอดี นะครับ ถือว่าก็ ลงตัว นะครับเพราะว่าแกจะรอเป็นระเบียงด้วยระเบียงหน้าบ้านนะครับประมาณ3
อืม
เมตรละ
ดีดีทำระเบียงหน้าบ้านด้วย
หน้าบ้าน 3 เมตรตัวบ้านอีก4 คูณ 7 3 เมตรนะครับ
ห้องน้ำ ห้องครัว
แยกห้องนู้นห้องน้ำตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวตรงนี้
แต่พี่รอมบอกพี่รอมกลัวนะกลัวสัตว์
ครัวก็ตั้งเสาที่อยู่ตรง
นะกลัวงูกลัวสัตว์อันนี้ก็เพิ่นบอกว่าจะทำทึบเลยว่าสั่งว่า
ไม้ไผ่ที่เป็น ก็ทำชาน
นะคะ
ก็จะได้เห็นกันเร็วๆนี้นะครับบ้านพี่เราใช้เวลาประมาณ
เพราะว่า
1 วันเสร็จแล้ว
อยู่ติดกับทุ่งนาด้วยนะมีต้นไม้นะก็เป็น มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะมันจะมี
นะครับ การบ้านพี่เราก็นี่นะครับ
สัตว์เลื้อยคลานเข้ามานะคะ
แดด ครับแดดเลือดนก
ตอนนี้พี่โรมเริ่มตัวเบาแล้วตอนนี้ พี่โรมตัวเบาแล้วตอนนี้นะฮะ
แค่นี้ไม่ใช่อะไรนะ
นี่ค่ะ พี่โรมตัวเบายังพี่
เออเบาหวิวเลยแอน
เบาหลิวแล้วพี่โรมบอกเบาหวิวแล้วในกระเป๋าฮะตอนนี้ ไปแล้วนะคะรถปูนกลับแล้ว เห็นไหมแป๊บเดียวเองนะ เทปูนก็ไม่นานนะแป๊บเดียว
รอคอยบ้านพี่ดอก การเข้าบ้าน
เนี่ยทำอะไรก็ต้องใช้เงินนะ FC เนาะ ใช้เงิน แต่เราก็มีความภูมิใจนะที่ เขาเรียกว่ามีที่ดินเนาะนะมีที่ดิน
ไม่มีอะไรพูดเลยตอนนี้พูดไม่ออกเลย
<laughs>
ตอนนี้พูดไม่ออกเลย
นะ เออ พี่โรมตื่นตันใจมากจึงจะพูดไม่ออก โอเคนะก็ เป็นกำลังใจให้นะทุกคน
นี่แล้วถ้าจะถามนี่มาถาม
ให้กำลังใจให้พี่โรม
มาถามคนนี้เลย
ว่า
เสร็จแล้วก็ไปนอน
ก็แล้ว หมายถึงงานต่อไป
งานต่อไปต่อจากเทพื้นก็ทิ้งไว้3 วันให้ปูนมันเซ็ตตัวแข็งจนอยู่แล้วก็ค่อยไปวัด เสาที่บ้านความกว้างความห่างแล้วก็เอาตอหม้อมาใส่แผ่นเพจวาง
อ่า จ้ะ
ให้ได้องศาแล้วก็เอาแผ่นเพจมาวางแล้วก็เทปูนหล่อเสาไว้
อ๋อขั้นตอนที่2
นะครับ ใช่พอทุกอย่างเรียบร้อยแล้วพอบ้านมาตั้งปุ๊บตั้งบนท่อที่วางแผ่นเพจเขาก็จะเชื่อมล็อกกับแผ่นเพจบ้านก็จะมีน้ำหนักมากขึ้น มันก็ช่วยแรงต้านช่วยอะไรได้เยอะ
เหมือนบ้านเสือเนาะ
อีกข้อหนึ่งช่าง
ใช่แบบนั้นเลย
FC บางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมเทปูนยาวเลยแล้วเวลานั้นทำห้องน้ำ เนี่ยจะเจาะอะไรที่ว่าส้วมอะไรยังไง
โอ้คือ
จะไปตรงไหน
ห้องน้ำอ่ะห้องน้ำมันยังไม่ได้จบแค่นี้ครับห้องน้ำมันต้องสูงขึ้นมาอีกนะ ห้องน้ำสูงขึ้นมาอีกจากพื้นอีก20 เซน ห้องน้ำครับเพราะว่าที่เอาห้องน้ำเพราะว่าตัวบ้านเราสูงขาตัวเนี้ยมันก็40 เซนแล้วและตัวบ้านพี่ล้อมอีกมันก็ไปใส่ไปเกือบเมตรแล้วตัวบ้านห้องน้ำจะต้องให้มันล้านมันไม่ต้องให้มันลงมาเยอะแล้วก็ทำขึ้นมาอีก20 เซนแล้วก็เดินท่อได้
หมายถึงที่เราเทเนี่ยเดี๋ยวช่างเขาต้องไปเจาะไปอะไร
ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการ
ไม่ต้องเจาะครับเพราะว่าท่อมัน
ฮะ
ไปวัดบ้านนะคะที่
อยู่ติดดินเลย ท่อปู
อยู่ที่ทุ่งนานะคะ
ท่อมันอยู่ข้างนอกดินอยู่แล้ว
แล้วก็
ส่วนในห้องน้ำอ่ะ
เนี่ยนะก็จะใส่ตัวนี้ค่ะท่อ
เขาจะใช้ท่อมันวางกับพื้นปูนแล้วก็เทปิดอีกรอบหนึ่ง
เนี่ยนี่เนี่ยก็มีแล้วสั่งมาแล้วนะคะ
คือต้องปรับพื้นห้องน้ำขึ้นมาอีกนิดนึงมันจะไม่ได้เอากับพื้นนี้
เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้นี่นะคะเทพื้น
คือจะปรับมาอีกแค่20 เซน
ก็คือไม่ได้เจาะไม่ได้อะไรแล้วจะ
แล้วนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณ
ไม่ต้องเจาะครับไม่ต้อง
วางเลย
นี้นะคะขอบคุณ
เจาะ
เอาปูนทับไปเลย
FC ทุกท่านมากค่ะ
ใช่เพราะว่าต้อง
สวัสดีค่ะ